สวัสดีครับพบกับผมแบกเลนเดินทาง หลังจากที่ผมห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ ผมจะมาพูดถึงรูปภาพนี้นะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเคยเห็นที่ กลุ่มต่างๆ ในกลุ่มเพจรถนะครับ รวมไปถึงใครติดตามผมอยู่ที่ Facebook Big FX นะครับ ชัยศิริ ก็จะเห็นที่ผมแชร์ไว้นะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงยี่ห้อรถนะครับ เพราะว่า มันจะกลายเป็นประเด็นกันเกินไปนะครับ ในเหตุการณ์นี้ก็คือว่าโค้งๆเนี่ยสถานการณ์ก็คือฝนตก แล้วรถมันเกิด การลื่นไถลตกถนนครับ ภายในประมาณ 2 ชั่วโมงตกไป 5 คัน ก็ นั่งวิเคราะห์กัน สัก พักใหญ่ๆเลยก็คือผมก็ตามอ่านทั้งคอมเมนต์ที่คนเขาวิเคราะห์กันรวมไปถึงที่ผมวิเคราะห์นะครับ ผมก็อยากขอสรุป ดังนี้นะ โดยผมจะเรียงลำดับจากที่ผมให้ความสำคัญหรือให้คะแนนมากๆว่ามีผลต่อการขับขี่นะครับ ก็คือ 1 เลยก็คือคนขับรถครับ คนขับรถนี่คือ เป็นคนควบคุมพวงมาลัย ควบคุมคันเร่ง ดังนั้นคนขับรถเนี่ยจะต้องมีสติและประสบการณ์ ในการขับขี่ที่ดีครับ เพราะถ้าคนขับรถนั้น ขาดประสบการณ์หรือสติเนี่ย ไม่ว่าท่านจะขับรถรุ่นใดยี่ห้อใดก็ตาม โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงให้คะแนนที่คนขับเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยว่า การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากคนขับได้เลยนะครับ เพราะว่า ยิ่งเราขับรถสนุกในสมัยนี้นะครับ คนขับก็จะยิ่งมัน บางคนก็ มั่นใจในสมรรถนะรถมากจนเกินไป จนลืมคิดถึงไปว่าเฮ้ย ตอนเนี้ย ถนนเปียกนะ ฉันต้องลดความเร็ว ฉันต้องขับยังไงเพื่อให้ปลอดภัย แต่คุณไปขับเท่าเดิม เพราะว่ารถฉันแรง ฉันอยากโชว์ว่าฉันขับได้เร็วอะไรเงี้ย มันก็เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ 2 เรื่องของยางครับ แบ่งเป็น 2 แบบครับ อันแรกก็คือเรื่องของประเภทของยางครับ HT AT MT ใช้ยางประเภทใดในการขับขี่ ถ้าเน้นถนนดำก็ต้องเป็น HT ครับ ผมบอกได้เลยว่าโคตรเกาะถนนเลย โดยเฉพาะเวลาฝนตก เพราะผมขับทั้ง HT และ AT เนาะ ผมก็จะสัมผัสถึงความแตกต่างได้ แต่ไม่ใช่ว่า AT ไม่ดีนะครับ AT บางยี่ห้อเกาะถนนได้ดีเช่นกัน 2. สภาพยางนะครับ สภาพยางเนี่ยมีส่วนอย่างมากเลย เพราะว่า บางคันเนี่ยใช้จนยางแข็ง ดอกยางหายก็ยังใช้อยู่ มันก็เลย ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ มันไม่เกาะถนนนะครับ เวลาเจอฝนตกแบบนี้มันก็ยิ่งลื่นเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ย อุบัติเหตุก็เกิดง่ายขึ้นครับ ดังนั้นสภาพยางกับประเภทยางเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเช่นกัน ข้อถัดมา ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ขอเรียกของ triton นะครับว่า ASC ซึ่งแต่ละค่ายก็จะเรียกแตกต่างกันครับ แล้วก็ระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ATC นะครับ แต่ละค่ายก็แตกต่างกันเหมือนกัน แล้วแต่ใครจะเรียกแบบไหนนะครับ 2 ระบบนี้แนะนำว่าควรจะมีในตัวรถนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วณปัจจุบันรถรุ่นใหม่ๆมีมาให้แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับผมถือว่า เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะช่วยตัดกำลังเครื่องยนต์ในทันทีเมื่อรถเกิด เสียการทรงตัวและเกิดล้อฟรีนะครับ เพราะถ้าหากไม่มีระบบนี้นะครับ พอเราเสียการทรงตัวหรือล้อฟรีขึ้นมาเนี่ย รถมันไม่ตัดกำลัง แล้วเรายังตื่นเต้นหรือกดคันเร่งลงไปเนี่ย รถมันก็จะพุ่งนะครับ พุ่งเสร็จแล้วมันก็ถลายออกข้างทาง แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับว่ามันมีรุ่นไหนบ้างที่มีระบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเพราะว่าผมสรุปเอาไว้ให้อยู่ ชมข้อต่อไปครับ ข้อที่ 4 เรื่องของความเร็วครับ พอรถของเราเนี่ยมีความเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ย คนขับเนี่ยก็จะมีความแบบ แม่งรถฉันแรงอ่ะ ฉันอยากจะขับแรงๆอะไรอย่างเงี้ย พอมันขับแรงขึ้นเนี่ย การควบคุมรถมันก็จะ มีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของสภาพถนน สภาพยาง สภาพสิ่งแวดล้อม ถ้าฝนตกด้วยแล้วคุณขับแบบเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยเจอเลยนะก็คือ ผมขับมาจากขอนแก่นกับโคราชฝนตกนะครับ ด้วยความที่รถผมมันเป็น4 full time เนาะ triton ผมก็เปิดขับ 4 วิ่งมาเลย มันก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งของผมนะครับ เพราะว่าผมจะควบคุมความเร็วอยู่ที่ 90-100 นะครับ ถามว่าเร็วไหมก็ถือว่าเร็วแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น4 full time อ่ะ มันลดอาการเหินน้ำแล้วก็เกาะถนนได้ดีขึ้น แต่ในขณะนั้นเองมีรถอีกยี่ห้อหนึ่งวิ่งมากับผมเลย ขับเคลื่อน2ล้อครับ ขับเร็วมาก ผมบอกได้เลยว่าเรียกว่าจะแข่งกับผมได้เลย 120 ไปเลยทีเดียว ถามว่าทำไมกล้าพูดว่า 120 เพราะว่ามีช่วงหนึ่งผมก็เหยียบ 120 ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยทำไมเขากล้าขับวะ เพราะว่า 1 ฝนตกถนนเปียก 2 เป็นขับ 2 ด้วย 3 ผมไม่รู้ว่าคันนั้นมีระบบtraction control หรือระบบ กันลื่นหรือเปล่า ความปลอดภัยมันก็จะแตกต่างกัน แต่ถามว่าผมขับเร็วอย่างนั้นบ่อยไหม ผมต้องตอบก่อนนะครับว่า ผมก็ไม่ได้ขับเร็วบ่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องเอาความปลอดภัยของผมด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าค่ายไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ revo กับ nissan เนี่ย มีให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยครับ ทั้ง 2 ประตูและรุ่น 4 ประตู 2 ยี่ห้อนี้คือดีมากๆเลยนะครับ ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย โดยผมดูจากโบชัวในเว็บไซต์นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ 2 isuzu เนี่ยมีมาให้ทุกรุ่นยกเว้นนะครับ ยกเว้น รุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดา ไม่มีระบบ traction control ไม่มีระบบกันลื่นมาให้ ก็ซื้อรถแนะนำว่า ให้ซื้อคันที่มีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้น ก็เป็นตัวเลือกแล้วกัน 3 triton ก็เหมือน isuzu ครับ ก็คือรุ่น GLS MT ไม่มีมาให้ แต่จะมีในรุ่นของ GLS AT 4 ประตูนะครับ แล้วก็ GLS AT Cab ก็มีให้ 4 ประตูก็มีให้ขึ้นไปครับ ถึงจะมีระบบนี้มาให้ ทั้ง 2 ประตูและ 4 ประตูนะครับ และรุ่นสุดท้าย ford ผมหาข้อมูลแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมหาข้อมูลถูกไหม เพราะว่าในโบชัวค่อนข้างรายละเอียดน้อยไปหน่อย Ford เนี่ยผมเจอในรุ่นของ XLS มีมาให้ แต่รุ่น XLT เนี่ยในโบชัวไม่ระบุว่ามีมาให้ แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะมีแฟนคลับ Ford เนี่ยช่วยมาคอมเมนต์บอกผมทีว่ารุ่น XLT มีมาให้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่ามีนะ เพราะว่า XLS มีมาให้ XLT ก็ต้องมี อีกโหมดหนึ่งที่ของ revo จะใช้ได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมขับ revo อยู่แล้วก็จะมีโหมดนี้ก็คือโหมด Eco ครับ แนะนำว่าฝนตกให้ทุกท่านใช้โหมด Eco นะครับสำหรับใครที่ใช้ revo แล้วมีโหมดนี้อยู่ ซึ่งโหมด revo เนี่ยผมมองว่าคล้ายๆโหมดของ Ford ตัวใหม่ที่มีมาให้เอาไว้ใช้บนถนนเปียกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะครับในโหมดนี้ของ Ford ยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ Ford เนาะก็เลยอาจจะไม่ได้มีข้อมูลมากนัก แต่ส่วนของ triton นั้น ผมก็ใช้ระบบ 4 Full Time ในการวิ่งอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ การขับขี่เนี่ย คนขับจะต้องมีสติเสมอนะครับ แล้วก็นึกถึงความปลอดภัยไม่ใช่ว่ารถท่านแรงแล้วช่วงล่างท่านดีแล้ว ท่านจะขับในสถานการณ์ที่ฝนตกถนนเปียกแบบ ซิ่งๆเนี่ยไม่ใช่นะครับ มันก็จะทำให้เกิดอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ถ้าถนนแห้งแล้วท่านมั่นใจในรถท่านก็ขับไปเลย อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่าถนนเปียกเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป เพราะว่าถ้าถนนลื่นแล้วท่านควบคุมรถไม่อยู่ท่านก็มีสิทธิ์สไลด์ลงข้างทางได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่กำลัง สนใจในเรื่องของภาพนี้แล้วก็ระบบต่างๆที่ผมได้พูดถึงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ